สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง End screen นะครับกับการ์ดนะครับที่ในเนื้อหาในคลิปวิดีโอของเราเวลาเราอัปโหลดลงนะครับ เวลาเราลงเนื้อหานะครับ มันจะมี ตรงคำว่า อาตอนที่คลิปจะจบนะครับ End screen นะครับแล้วก็การ์ดการ์ดนี่ก็คือมันเริ่มตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนเนื้อหาเริ่มเลยนะฮะการ์ดมันจะสามารถคลิกได้ตลอด อาผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับอ่างั้นลองคลิปนี้เลยนะครับผม ลองคลิปนี้นะครับผม ทีนี้พอเราคลิกเข้ามานะครับ ตรงรายละเอียดตรงนี้นะครับผมของคลิปนะครับผม พอเราคลิกตรงนี้เสร็จแล้วมันจะมีคำว่านะครับ คำบรรยาย End screen แล้วก็การ์ดนะครับ ไอ้คำบรรยายนี่ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำ End screen แล้วก็การ์ดนะครับ การ์ดตรงนี้นะครับ มันจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู
นี่นะครับของ end screen นะครับมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับพอด้านหลังท้ายคลิปนะครับผมมันก็จะขึ้นมา ส่วนไอ้การ์ดนะครับมันจะอยู่มุมด้านบนด้านขวานะครับ มันจะเป็นจุดให้เราพอเราคลิกออกมามันจะคลี่ออกมาอย่างนี้นะครับถ้าเราต้องการคลิปไหนต่อไปนะครับที่เราจะดูต่อแล้วก็คลิกได้เลยคลิกแล้วมันก็จะขึ้นคลิปตัวอื่นที่เราต้องการดูได้เลยนะครับผมนี่คือการ์ดนะครับมันจะคลี่ออกมามันจะขึ้นตั้งแต่เริ่มเริ่มหัวเลยนะครับพอเปิดคลิปมามันก็เจอเลยนะฮะไอเนี่ยมุมมุมมุมด้านขวาเห็นไหมมุมด้านขวาข้างบนนะครับเป็นรูปวงกลมสีขาวๆนะครับ
เดี๋ยวผมจะลบตัวเก่าทิ้งไว้ก่อนนะครับ วิธีการลบก็คลิกขึ้นมานะครับ End screen วิธีลบก็คือเอาเมาส์ไปวางไว้ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดในคีย์บอร์ด กด delete ในคีย์บอร์ดนะครับ กด delete ในคีย์บอร์ดนะครับ นะครับ กด delete ปุ๊บมันก็จะหายไป หรือไม่ก็กดตรงเครื่องตรงนี้นะครับ ตรงถังขยะนะครับ มันก็จะหายไปเหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะกดถังขยะตรงนี้นะ กดปุ๊บ เอาหายไป ทีนี้ตัวที่สองนะครับ ผมจะลองกด delete ในคีย์บอร์ดนะครับ ผมกด delete นะครับปุ๊บหายไปเหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้เป็นปุ่มนี้นะครับ แล้วก็กดถังขยะก็ได้ หรือกด delete ในคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ก็หายไปนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะออกจากนี้ไปนะครับผม นะตรงนี้ถ้าเราจะเอาออกทั้งหมดนะครับเนี่ยผมบอกตรงนี้ก่อน ถ้าจะเอาออกทั้งหมดเลยก็กด ถังขยะนี่ทั้งหมดเลยนะครับ กดให้หมดเลย ให้มันออกให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งกันนะครับ เราจะมาตั้งกดบันทึกนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ออกก่อน เคลียร์ออก ทีนี้วิธีการนะครับมาที่ End screen จากนั้นนะครับเราก็เลือกองค์ประกอบต่างๆ หรือเราจะเลือกแบบ แบบไหนก็ได้ เราก็ค่อยโยกย้ายเอาก็ได้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นมันจะมีวิดีโอนะครับ เหมาะสมเหมาะกับผู้ชม แล้วก็คลิกตรงวิดีโอ คลิกหนึ่งครั้ง เราก็ไปเลือกนะครับ เลือกวิดีโอนะครับ เลือกวิดีโอที่ต้องการนะครับ ให้มันมีลักษณะเนื้อหาลักษณะคล้ายๆกันนะครับ อย่างคลิปตัวนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับ อินเวอร์เตอร์ของโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็ไปเลือกหาประเภทเดียวกันนะครับ เราไปเลือกหาประเภทเดียวกัน สมมติว่าเป็นปั๊มน้ำ ผมเลือกเป็นปั๊มน้ำนะ กดปุ๊บ ปั๊มน้ำปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ มันก็จะลงมา ทีนี้ผมอยากจะเอาขึ้นมาเพิ่มอีกนะครับ ก็คลิกขวานะครับ เอาไม่ใช่คลิกขวา คลิกซ้าย ถ้าต้องการเอามาเพิ่มอีกนะครับ คลิกซ้าย แล้วก็วิดีโอ จะเป็นคลิปหรือว่าจะเป็น playlist ก็ได้นะครับ กด playlist ก็ได้ ผมจะลองกด playlist ดูก่อนนะ อันนี้เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เราก็มาเลือกโซลาร์เซลล์นะครับ playlist ที่มันรวมคลิป ของโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับ เราก็เลือกเอาโซลาร์เซลล์นะครับ พอเสร็จแล้ว playlist เอาลงมาไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับผม เราสามารถลากได้เลยครับ คลิกค้างไว้ก็ลากเลย ลากมานะครับ ต่อไปเป็นคลิปอีกอันหนึ่งอ่ะเป็นคลิปก็คลิกซ้ายธรรมดานะคลิกเมาส์หนึ่งครั้งแล้วก็วิดีโอนะครับ จากนั้นก็ดึงขึ้นมาข้างบนนะครับ เราก็มาเลือกเอาวิดีโอเกี่ยวกับ โซลาร์เซลล์นะครับ หรือถ้าเราเลื่อนมาดูตรงนี้นี่มันหาคำว่าโซลาร์เซลล์ไม่เจอไม่มีนะครับ ให้เราพิมพ์ตรงนี้เลย พิมพ์ว่าโซลาร์เซลล์ โซ อ่าพิมพ์แค่โซอย่างเดียว ขึ้นมาเนี่ยตัวนี้ก็เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะฮะหรือจะเอาแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ อ่าผมจะเอาตัวนี้แล้วกันวงจรกิจกู เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ โอเคได้หมดแล้ว พอจากนั้นเราก็กดบันทึกนะครับ กดบันทึกทีนี้เราลองไปเปิดแล้วก็เลื่อนไปท้ายๆสุดมันจะมีตัวนี้ขึ้นมาไหม มีคลิปคำว่าวงจรกิจกรูแล้วก็ แปลงปั๊มน้ำแล้วก็โซลาร์เซลล์และปั๊มน้ำนะกดบันทึกนะครับ ทีนี้เราไปกด play ดูนะครับผม มาดู มาดูก่อนอ่ะเนี่ยข้าม ข้ามไปโฆษณาก่อน นี่แหละผลประโยชน์ของ End screen นะครับผม ทีนี้ ต่อมานะครับ มาดูที่คำว่าการ์ดนะครับการ์ดมันเกิดขึ้นได้ยังไง ตรงคำว่าการ์ดนี่นะครับกดตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลบออกไปก่อนนะครับ กดทั้งขยะลบทิ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วก็บันทึกนะ ทีนี้การ์ดนะครับวิธีการก็คือกดการ์ดขึ้นมาเนาะ แล้วทีนี้เราก็จะเลือก playlist หรือไม่ก็วิดีโอเนื้อหา คล้ายๆกับเลือก end screen เลยนะครับผม แต่ทีนี้การ์ดนี่มันจะขึ้นมุมด้านขวาตามที่ผมเคยให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับวิธีการจะเอาข้าวนะครับก็ไม่ยากเลยง่ายๆนะครับเหมือนกับ end screen เลยนะครับผม เราจะเอาเป็นวิดีโอแล้วก็กดวิดีโอเลย กดวิดีโอแล้วทีนี้ เราก็หาคำว่าโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็พิมพ์มาเลยนะครับ พิมพ์แค่โซอย่างเดียวก็ขึ้นมาแล้วโซลาร์เซลล์ เราอยากจะให้ คนมาดูเนี่ยเลือก คลิปตัวไหนต่อนะครับสมมติว่าคลิปนี้ คลิปนี้เกี่ยวกับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ การ์ดตัวต่อไปเป็นวิดีโออีกก็เป็นกดวิดีโอ แล้วก็พิมพ์ว่าโซลาร์เซลล์หรือเราพิมพ์โซอย่างเดียวก็ขึ้นมาแล้ว เนี่ยเอาเกี่ยวกับ เอาเกี่ยวกับวงจร วงจรอะไรนี่วงจรกิจกูอ่ะวงจรกิจกูปุ๊บ อ่ามันก็ขึ้นมาอันที่สองอ่ะแต่เห็นไหมมันขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ย เนี่ยมันขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ยในตัวอย่างเห็นไหมวงจรกิจกูแล้วก็ โซลาร์เซลล์ปั๊มโซลาร์เซลล์ต่อไปเอาเป็นการ์ดเป็นแบบ playlist นะครับ เอาการ์ดแบบ playlist แล้วก็เลือกโซลาร์เซลล์และปั๊มน้ำตัวนี้มันจะรวมให้เราอยู่แล้วนะครับกดเข้ามานะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นไหม โซลาร์เซลล์และปั๊มน้ำอ่า ทีนี้เหลืออยู่อ่ายังเหลืออยู่ก็กดวิดีโอเข้าไปอีกนะครับ จะเอาเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ตัวไหนก็กดโซอย่างเดียวพิมพ์แค่โซอย่างเดียวก็ขึ้นมาแล้วเนี่ยทดสอบอินเวอร์เตอร์อ่าดูซิขึ้นมาไหมเนี่ยทดสอบอินเวอร์เตอร์เห็นไหมฮะ อ้าวยังไม่หมดเหรอกด วิดีโอขึ้นมาอีกนะครับกดการ์ดแล้วก็วิดีโอขึ้นมาอีกนะครับก็พิมพ์ว่าโซอีกครั้งหนึ่ง อ่า เอาเกี่ยวกับอะไรเนี่ยโซลาร์เซลล์สอง string อ่ะคลิกไว้เลย เนี่ยขึ้นมาอีกแล้วหมดแล้วกดไม่ได้อีกแล้วนะครับมันให้ลงได้แค่นี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอันหกอันอ่า จากนั้นเราก็กดบันทึกนะครับกดบันทึก เสร็จแล้วเราก็ลองไปเปิดคลิปดูนะครับ ว่ามันขึ้นมาให้เราตรงไหนนะครับ
พอเราเปิดขึ้นมานะครับเพราะว่าการ์ดเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือจุดตรงนะครับ จุดสำคัญที่เรา มา ใส่การ์ดตรงนี้นะครับ การ์ดตรงนี้นี่มันก็จะเหมือนกับ end screen นะครับผม เวลาเราใส่สมมติว่า คนที่เขามาดูนะครับ เอฟ ซี เขามาดูปุ๊บเขาอยากดูตรงนี้ต่อครับ สมมติว่าเขาดูคลิปตัวนี้เขาดูจนจนจบรู้เรื่องแล้วเขาว่าเฮ้ยมันดีนี่มันต่อเนื่องกันกับกับโซลาร์เซลล์เหมือนกัน เขาก็กดปุ๊บตรงนี้ พอกดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนนะครับ
นี่แหละครับคือความสำคัญของ End screen และก็การ์ดนะครับผมเราต้องมากำหนดให้เป็นนะครับ ถ้าหากว่าเรากำหนดเป็นอย่างนี้กำหนดขึ้นมาทุกคลิปเลยนะครับ เราก็จะได้ยอดวิวสูงขึ้นนะครับ มีคนติดตามเยอะขึ้น เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าช่องของเรามันมีคุณภาพ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ให้เขาคอยติดตามคอยดูอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่ว่ามีคลิปคลิปเดียวแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้อันนู้นทีอันนี้ทีไม่ฮะ พอเราลงได้หลายอย่างปุ๊บโอ้เขาดูต่อเนื่องเขาเข้าใจเราให้สาระความรู้เขาได้แน่นอนเต็มที่เรารู้จริง ไม่ใช่ว่าไปลอกเลียนแบบจากคนอื่นมา เรารู้จริงเราลองจริงนะครับผม พอเขาเห็นอย่างนั้นปุ๊บเขาก็จะมากดไลค์ช่องเรากดแชร์ช่องเรา กด subscribe ให้เรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เรา นั่นแหละครับ คือส่วนที่เราเอาพวกนี้ขึ้นมาใส่ในคลิปนะครับ ข้างหลังคลิปแล้วก็ใส่การ์ดตรงข้างๆด้านบนมุมขวานะครับ เขาก็จะสะดวกสบายนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ มีอะไรติเตียนมีอะไรที่จะให้คำแนะนำก็ทักเข้ามาเลยนะครับผม หรือใครรู้มากกว่านี้มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาเพื่อที่จะได้ให้ความรู้ตัวนั้นเข้ามาให้กับเพื่อนๆที่มาดูนะครับ ก็ยังไงก็แบ่งปันกันเลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ